สวัสดีครับทุกท่าน ครูขอนำบุญมาฝากนะครับ วันนี้ตอนนี้เป็นไลฟ์สั้นๆก่อน 5 นาทีนะครับ ครูขณะนี้ครูอยู่ที่มูลนิธิศูนย์วิปัสสนา Chiang Mai 202 ศูนย์เชิงลึกนะครับ ข้างหลังคือพระพุทธรูปกับ พระปรางซึ่งเป็น พระปรางเก่าแก่จากสมัยพระธาตุดอยสุเทพที่ตกสำรวจนะครับ เดี๋ยวครูจะ พาชมสั้นๆนะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศสั้นๆ แล้วเดี๋ยวจะฝากบุญนะครับ ที่เห็นนี่ก็เป็นพระปราง ความเก่านี่ขนาด พระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่คือพระประธานที่นี่ให้จะดูบรรยากาศนะข้างหลังนี่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมเชิงลึกนะครับ แล้วก็ครูได้มาอยู่ที่นี่7 คืน 8 วันข้างหลังคือประตูพระการสวยมากนะมีมุมปฏิบัติหลายมุม ให้เลือกได้ตามสะดวกอัธยาศัยนะ มีตรงนี้ด้วยเป็นครูชอบนะเป็นที่เดินจงกรมแล้วก็เป็น พระพุทธรูปและข้างหลังเดี๋ยวครูจะพาชมนะครับ ว่ามีที่ไหนบ้างนะ นี่เป็นเรือนที่พักครูอยู่ห้องสุดท้ายนะกุฏเบอร์ 13กำลังมีสร้างใหม่อยู่ข้างหลังด้วยนะครับ นิดหน่อย ครูจะพามาดูพระปรางใกล้ๆนะ พระปรางนี้นะครับพระปรางตกสำรวจนะให้เห็นเป็น สำนักพุทธศาสนาก็มาพบว่าเป็นอายุเก่าประมาณพระธาตุดอยสุเทพนะครับ สิ่งที่ครูอยากให้เห็นก็คือว่าศรัทธาของคนเรานะจะกี่ร้อยกี่พันปีนะในพระพุทธศาสนาก็ยังอยู่ให้เห็นเป็นประจักษ์ท่านต้องลองคิดดูว่าสมัยก่อนที่จะสร้างพระปรางเหล่านี้ขึ้นมาได้เนี่ยนะ มันไม่มีคอมพิวเตอร์ <laughs> ไม่มี CG ไม่มีกราฟิกใดๆนะขึ้นมาด้วยแรงศรัทธาล้วนๆนะอันนี้ก็จะเป็นวิวจาก พระปรางนี่ก็จะเป็นวิวจากหน้าห้องปฏิบัติของครูนะวันไหนปฏิบัติท้อแท้ก็ออกมาก็จะมองเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจว่าครั้งหนึ่งเคยมีคนที่ศรัทธาขนาดไหนเนี่ยมาสร้างเอาไว้นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึงแล้วครูจะพาไปหน้าพระพุทธรูปให้ท่านได้ไหว้พระอีกทีนะเมื่อคืนครูไปเดินจงกรมอยู่ในลานป่าสักข้างหลังนะครับมีมุมเดินจงกรมนั่งสมาธิกลางแสงจันทร์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยอะให้เปิดโอกาสให้ไหว้พระปรางทีหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะครับที่นี่มีเทวดาอยู่จริงๆนะครูเคยเจอแต่วันหลังเล่านะ ท่านที่เพิ่งเข้ามานะครับนี่คือพระปรางเก่าแก่สมัยเดียวกับพระธาตุดอยสุเทพอยู่ตกสำรวจนะครับของกรมศิลปากรเข้ามาขึ้นมาไว้ละว่าเป็นสมบัติของสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะ รุ่นเดียวกับพระธาตุดอยสุเทพนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์ <laughs> มีเทวดานี้จริงๆก็ใครปรารถนาสิ่งใดเป็นมงคลก็อธิษฐานนะแต่ต้องสร้างเหตุดีด้วยนะ ทานศีลภาวนาให้พร้อมไว้เดี๋ยวคุณจะพามาไหว้พระประธานใหญ่ให้ดูมีต้นไม้ใหญ่ล้มลื่นนะอยู่ที่นี่นะครับ มีศูนย์ปฏิบัติมากมายแต่ใครจะมาเข้าศูนย์2ได้ต้องผ่านศูนย์1ก่อนอย่างน้อย3ครั้งนะครับ เดี๋ยวครูจะเอาบุญมาฝากกันนะจะวางตั้งกล้องนี้จะเห็นไหมหนอเห็นนะครับ ครูขอนำบุญจากการเจริญสติวิปัสสนานะครับในคอร์สเชิงลึกเป็นเวลา 7 คืน 8 วันนะตั้งใจทำมากเลย <laughs> อย่างน้อยวันละ 10 ถึง 12 ชั่วโมง non stop ตั้งแต่ตื่นตี 4จนถึงนอนนะครับขอให้ท่านทั้งหลายนะได้มีส่วนกุศลที่ครูสร้างทั้งหมดทั้งทานศีลภาวนาทุกวันเนี่ยเสมือนหนึ่งได้กระทำด้วยตนเองทุกประการ ครับอยากใครปรารถนาสิ่งใดที่เป็นมงคลครูส่งบุญมาให้ทุกวันด้วยนะตามสัญญานะใครปรารถนาสิ่งใดที่เป็นมงคลกับชีวิตเนี่ยให้ตั้งจิตปรารถนานะครูขอให้ท่านได้ไปทั้งหมด 100% เต็มนะทุกประการ สรุปสั้นๆวันนี้นะครับคืนนี้ไม่รู้จะมีไลฟ์หรือเปล่านะแต่อยากสรุปสั้นๆให้ฟังว่าไอ้สิ่งที่ได้จากการปฏิบัติจากครูซึ่งมาปฏิบัติครั้งนี้เป็นครั้งที่ 77 ในชีวิต <laughs> ในชาตินี้นะ มันอาจจะไม่มีอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากนักนะแต่ว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยท่านอาจจะแปลกใจมาตั้ง 76 ครั้งมันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทุกครั้งเข้าใจการทำงานของกายใจของจิตตัวเองในรูปแบบที่ลุ่มลึกกว่าเดิมอาจารย์ของครูที่นี่บอกว่าอาจารย์สิริพรกนคุณสุนทรนะท่านบอกว่าการมาปฏิบัติธรรมหลายครั้งเนี่ย ตราบใดที่เรายังไม่บรรลุธรรมก็เหมือนเป็นการร่อนแป้งนะก็คือแป้งที่ได้เนี่ยปริมาณเท่าเดิมท่านเคยร่อนแป้งทำขนมเค้กไหม <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นนะร่อนแป้งทำขนมเค้กเป็นยังไงก็คือว่าปริมาณ hello คุณหวานแคนเบราสวัสดีครับก็คือแป้งเนี่ยเวลาท่านร่อนกี่ทีกี่ทีเนี่ยปริมาณเท่าเดิมใช่ไหมแต่ถ้าท่านเปลี่ยนกระชอนเขาเรียกกระชอนใช่ไหมที่ท่านไว้เขย่าแป้งเวลาท่านจะเขย่ากระชอนเคยทำขนมเค้กกันไหมครับนะเวลาท่านเขย่ากระชอนเนี่ย แป้งมันจะมีความ ลุ่มลึกละเอียดขึ้นถ้าท่านเปลี่ยนตะแกรงให้มันรูเล็กลงนึกออกใช่ไหมฉันใดฉันนั้นมาครั้งนี้ครูก็ไม่ได้บรรลุธรรมอะไรไม่ได้เจอสิ่งมหัศจรรย์อะไรใดๆแต่ว่าเจอมหัศจรรย์ของสิ่งที่เรียกว่าธรรมะเป็นอัศจรรย์จากธรรมะนะว่า คุณภาพของการกำหนดสติในแต่ละขณะที่ครูเคยสอนท่านกำหนดสำคัญมากนะพอท่านสามารถกำหนดสติได้ต่อเนื่องมาตั้ง7 คืน 8 วันจริงๆนะคืนวันสุดท้ายเมื่อคืนนี้เองที่ครูไปเดินจงกรมที่ลานป่าสักข้างหลังนะครับแล้วนั่งสมาธินะ3 ชั่วโมงเต็มเนี่ย เดินสลับนั่งนะครับอย่างละครึ่งชั่วโมง non stop ไม่ได้หยุดไม่ได้พักอะไรเลยนะ เวลาจิตมันนิ่งเป็นสมาธิจริงๆปราศจากนิวรณ์ธรรมรบกวนก็คือไม่มีความ ง่วงความฟุ้งความสงสัยหรือติดอยู่ในสภาวะสุขหรือว่าทุกข์อะไรต่างๆมากเนี่ยมันเป็นจิตที่ปลอดโปร่งมากนะปลอดโปร่งมากก็คือว่าเราได้รู้ว่าการปฏิบัติธรรมจริงๆมันคืออะไรการอยู่กับกายใจตัวเองอย่างไม่ทุกข์เป็นอะไรการอยู่กับปัจจุบันจริงๆเป็นอย่างไรและการทำงานของสติที่ไวเข้ามารู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงถามว่ารู้เท่าทันความคิด ของตัวเองแล้วเป็นยังไงมันก็จะทำให้เราสามารถกลับไปสู่โลกภายนอกเดี๋ยวครูจะออกจากประตูรั้วที่นี่ไปนะต้องกลับไปสู่โลกภายนอกซึ่งปิดมือถือมาที่หนึ่งไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะโลกเป็นยังไงไปแล้วแต่ว่า คนที่ได้มีโอกาสมาอยู่กับตัวเองเงียบๆนะปลีกวิเวก พระพุทธองค์ตรัสว่ากายวิเวกก่อนแล้วใจถึงจะวิเวกได้นะพอปลีกตัวเองมาอยู่อย่างนี้ได้บ้างเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับมีอาวุธนะมีเครื่องมือดีกว่านะเครื่องมือที่กลับไปอยู่ในโลกเดิมที่อาจจะเร่าร้อนรุ่มร้อนรุนแรงเต็มไปด้วยปัญหาได้นะโลกเดิมแต่ด้วยใจที่สงบสุขมากขึ้นครูว่าหรือว่าแค่นี้มันก็น่าจะเพียงพอแล้วใช่ไหมแต่มันดีมากกว่าการที่มีใจที่สงบสุขมากขึ้นในโลกที่ยังเต็มไปด้วยปัญหาเหมือนเดิมนะสิ่งที่ได้ก็คือว่าถ้าท่านฝึกสติไปเรื่อยๆเนี่ยยามทักขับขันใดก็ตามเนี่ยตัวสติมันจะขึ้นมาบอกท่านเองว่าเวลานั้นท่านควร คิดอะไรพูดอะไรทำอะไรนะอย่างน้อยมันจะค่อยๆน้อมท่านไปในด้านที่เป็นกุศล ใครก็ตามนะครับที่คิดว่าอยากจะพิสูจน์วิชานี้ของพระพุทธเจ้านะครูจะแนะนำให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานกับพระพุทธรูปข้างหลังนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครูอยู่ที่ศูนย์นี้มาตั้งแต่กระบวนการสร้างศูนย์ ที่เนี่ย เป็นวัดร้างเก่าตั้งแต่สมัย กรุงโบราณที่เรียกว่าเวียงแมนะมีแนววิหารเก่าอยู่แล้วก็เคยมีเจ้าของที่ก็ไปทำบ้านจัดสรรแต่ไม่รอดนะ จนกระทั่งเขามาปฏิบัติธรรมที่มูลนิธิศูนย์วิปัสสนา Chiang Mai คอร์สเบื้องต้น01เขาก็เห็นว่าที่นี่สอนด้วยผลเขาบริจาคที่ให้ เลยได้เข้าใจว่าทำไมที่นี่ถึงทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากศูนย์ปฏิบัติธรรมเพราะว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาจริงๆ ใครอยากจะปรารถนาสิ่งดีงามนะ ให้อธิษฐานจิตกับพุทธรูปกับพระปรางข้างหลังนะครับแล้วก็บอกตัวเองว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะถ้ามีโอกาสเราจะสร้างเหตุให้ดีพร้อมให้เราสามารถได้มามีโอกาสนะอยู่กับตัวเองอยู่กับครูบาอาจารย์ดีๆครูของครูเก่งมากนะทั้งสองท่านครูประมาณ1ในล้านหรือ10ล้านหรือ100ล้านของท่านนะ ท่านเก่งแล้วก็ใจดีแล้วมีอารมณ์ขันมากกว่าครูอีกนะ <laughs> เป็นไปได้ยังไงนะ <laughs> แต่ว่านั่นแหละนะ อธิษฐานให้ได้เจอครูบาอาจารย์ดีๆได้อยู่ในสถานที่สัปปายะดีๆได้มีโอกาส หาโอกาสสร้างโอกาสสร้างโอกาสให้ตัวเองแล้วมีผู้อุปถัมภ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มาได้จริงๆ และท่านจะพบสิ่งอัศจรรย์ของธรรมะด้วยใจของท่านเองคอร์สพื้นฐานเนี่ย7 คืน 8 วันเนี่ยไม่มากนะแต่ว่าเพียงพอที่จะคุ้มครองท่านได้ไปตลอดไม่ใช่เฉพาะชีวิตนี้ถึงวันสุดท้ายนะ ไปตลอดทุกชีวิตจากนี้ไปนะซึ่งแค่นี้ครูว่าเป็นของขวัญที่วิเศษที่สุดที่ท่านจะให้ตัวท่านเองได้แล้วใช่ไหมครับอธิษฐานเสร็จก็เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวครูขอไปหาอะไรทานก่อนแล้วถ้าคืนนี้มีเวลาจะรวบรวมอะไรมาเล่าไลฟ์ให้ฟังสั้นๆอีกทีเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ในเมืองก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะแล้วถ้าที่โรงแรมสัญญาเน็ตดีเนี่ยก็จะมาเล่าอะไรให้ฟังสั้นๆอีกนิดนึงต่อไปครับ ขอให้วันนี้นะครับเผื่อไม่ได้คืนนี้ไม่ได้ไลฟ์นะขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านท่านที่เข้ามาทีหลังนะครับครูเห็นชื่อเพิ่งเข้ามาหลายท่านครูขอให้บุญอีกทีนะครูได้มาเจริญสติวิปัสสนาทั้งธรรมทั้งทานนะครับเลี้ยงอาหารผู้ปฏิบัติธรรมด้วยนะศีลและภาวนาคุณสาวเพื่อนปฏิบัติธรรมของครู วันนี้มีแค่4คนนะครับรอบนี้พิเศษมากคือคนที่ฝ่าฟันโควิดมาสำเร็จมี4ท่านนะครับหนึ่งในนั้นคือคุณเสานะคุณเสาวภานะครับอนุโมทนาเลยนะครับ ครูขอให้ท่านนะครับได้ทานที่ครูได้เลี้ยงอาหารผู้ปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ทำทานหลายอย่างนะ แล้วก็ ศีลนะครับที่รักษามาอย่างดีแล้วใน7คืน8วันนี้แล้วก็ภาวนาซึ่งตั้งใจทำมากๆเลยมากที่สุดในชีวิตเลยนะครั้งนี้นะ7คืน8วันนี้ขอให้ทุกท่านที่ดูไลฟ์ครูทั้งดูสดและดูย้อนหลังจากทั้งในเมืองไทยและทั่วโลกนะครับได้มีส่วนในกุศลนี้ 100% เต็มขอให้ได้กุศลนี้ไปทั้งหมดนะแล้วท่านมีสิ่งใดที่เป็นสิ่งดีงามที่ท่านปรารถนาตั้งจิตรับบุญนี้ไปแล้วตั้งจิตอธิษฐานกับพระประธานกับพระปรางข้างหลังอายุเป็นพันปีข้างหลังนะครับอธิษฐานครูขอเอาใจช่วยให้ความประสงค์ของท่านความปรารถนาในสิ่งดีงามในชีวิตของท่าน จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแล้วขอให้ทุกท่านได้มีโอกาสหาวันหนึ่ง มาเจริญสติวิปัสสนากับครูบาอาจารย์ที่ดีให้ได้นะครับ มันเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่ครูจะมอบให้ท่านได้ในวันนี้นะ เราไม่รู้จะมีชีวิตอีกนานแค่ไหนมีคนขึ้นข้อความมาแล้วว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้มันหนักมาก Chiang Mai ก็หนักมากทุกที่ก็หนักมากครูเข้าใจว่าอย่างนั้นนะ สิ่งที่จะช่วยเราได้ทั้งในชีวิตนี้และตลอดไปทุกชีวิตคือการเจริญสติวิปัสสนาวิชาของพระพุทธเจ้านี่แหละครับหาโอกาสนะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้หรือชาติหน้าสิ่งไหนจะมาก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านเป็นวันที่ดีมากของครูแล้วครับเพราะเห็นหลายท่านเข้ามานะขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีที่เต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จในทุกสิ่งที่ท่านเลือกทำที่สำคัญที่สุดขอนักเรียนที่ดูไลฟ์ครูทุกท่านนะครับจากทั่วโลกมีความสุขจากการเป็นผู้ให้ด้วยความรู้สึกขอบคุณเหมือนที่ครูรู้สึกขอบคุณทุกท่านในวันนี้เพราะไม่ว่าครูจะอยากให้แค่ไหนไม่มีท่านมารับ บุญของครูทุกวันนะครูก็ไม่ได้ให้นะ ขอให้ท่านมีความสุขกับการเป็นผู้ให้ด้วยความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณอะไรขอบคุณที่เราท่านทั้งหลายมีโอกาสเป็นผู้ให้อีกวันหนึ่งนั่นเองสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะคืนนี้ยังไม่แน่ใจนะครับแต่จะพยายามหาเรื่องราวที่ดีที่น่าสนใจใน Chiang Mai มาฝากท่านกันทิ้งข้อความไว้นะครับเดี๋ยวครูไปอ่านข้อความทุกคนคิดถึงนะครูส่งบทมาทุกวันเปิดรับคลื่นสัญญาหรือเปล่าสวัสดีครับ